มื้อนี้สาวเลยจะพามากิน รังผึ้งจ้า นี่จ้ารังผึ้งเนาะจ้ารังใหญ่ๆจ้า เนาะจ้า ตัวอ่อนๆ นิ่ม มันแซ่บนะจ๊ะ หอม รังผึ้งจ้า รังผึ้งนะจ้า เอามาสดๆใหม่ๆเลยจ้ะ อยู่สวนนะจ้ะ อยู่ต้นมะม่วงจ้ะ นี่จ้ะ พ่อไปตัดมาให้ใหม่ๆเลยจ้ะ นี่มันหนักหลายถือมาหักเลยจ้ะ หังใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่กว่ามืออีกจ้ะ นี่น้ำ ผึ้งเลยจ้ะ หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ สาวเลย channel สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านเลยจ้า มื้อนี้สาวเลยจะพามากิน รังผึ้งจ้า นี่จ้ารังผึ้งเนาะจ้ารังใหญ่ๆจ้า มันหนักหลายน้ำผึ้ง ให้เบิ่งได้จ้าสาวเลยจะยกให้เบิ่ง โอ้ยผู้จ้า ใหญ่จังจ้ะ ใหญ่บ่จ้ะ พ่อเพิ่งไปเอามา ใหม่ๆเลยจ้ะเพิ่งตัดมา ต้นอยู่ต้นมะม่วงเนาะจ้ะฟ้าลั่น อยู่หลังสวนนี้จ้ะ ประมาณ2 กิโลได้ว่าจ้ะเนี่ย หนัก ห่างกันได้ไงจ้ะ นี่จ้ะ มาจ้ามากินนำกันได้จ้ะ โอ้ยสาวเลยขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะต้องจีกเอา ต้องใช้มือจีกเอา โอ้ มาจ้ะ ตัวอ่อนๆ นิ่ม มัน มันแซ่บนะจ๊ะ หอม จิ้มน้ำผึ้งเลยจ้ะน้ำผึ้งมันไหลลงไปตรงนี้มันมีน้ำผึ้ง แซ่บจ้ะ น้ำผึ้งเดือน 5ได้จ้ะ นี่จ้ะ ชิมน้ำผึ้งแล้วจ้ะ จิ้มน้ำ หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ นี่จ้ะเบิ่งน้ำ โอ้ สุดยอดแล้วจ้ะนะ หยดติ่งๆเลย เบิ่งน้ำเลยจ้ะ ถ้ากินเบิดนี่เบาหวานขึ้นแน่นอนจ้ะ ตัวน้อยๆอ่อนๆก็แซ่บจังจ้ะ เดี๋ยวสาวเลยเอาไว้กินหลายๆมื้อแล้วจ้ะ กินเทียเดียวมื้อเดียวบ่ไหวหรอกจ้ะ <laughs> รังผึ้งรังนี่นะจ้ะอยู่ใกล้กับรังตอ ที่รังตอแต่รังตอบ่ค่อยใหญ่หรอกจ้ะเดี๋ยวสาวเลยอีขึ้นรูปให้เบิ่งได้จ้ะ แต่รังผึ้งนี่อยู่แค่ข้างๆจะรังใหญ่กว่ารังตอรังประมาณนี้นะจ๊ะประมาณกำปั้นสาวเลยนี่นะจ๊ะ พ่อไปเอามื้อเช้านี่สาวเลยก็บ่ ทันได้เห็นหรอกจ้ะว่าพ่อเอาโดยวิธีใด สาวเลยก็ขอบพระคุณพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านด้วยจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเลย channel จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวเลยนำด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า